ครับสวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้พาพี่น้องมากรีดยางช่วงหัวค่ำนะครับเพราะว่าฝนตกหลายมื้อนะครับ ยางก็รู้สึกว่าบ่ได้กรีดจักเทื่อนะครับฝนตก เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับหยุดหลายๆมื้อนะครับประมาณอาทิตย์หนึ่ง ว่าเฮามีวิธีกรีดจังไดให้มันออกใกล้เคียง เฮากรีดปกตินะครับไปครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ หนาจากดำเนี่ยว่า เปลือกกันหนาครับ ยิกเข้าไปครับ เอา ตอนรุดครับ มันการไหลครับหยุดหลายมือครับ อย่าลืมบวกเข้าไปเด้อครับพี่น้องเด้อ บวกความหนาของ ขี่เข้าไปอีกนะครับขี่ที่เขากรีดออกมานะครับ แล้วก็เบียดเขาจักหน่อยนะครับเบียดเขา คันเขาบ่เบียดนะครับเพิ่นดันออกมาเยื่อเจริญเพิ่นดันออกมาเปลือก ก็อาจสิหนาออกมานะครับอาจสิดันม้วนนี้ออกมาเขาก็เลยต้องเบียดเข้าไปจักหน่อยนะครับ เดี๋ยวเบื้องต้นนี้อีกนะครับ วิธีการกรีดนะครับผมสิ กรีดให้เพิ่มความหนาขึ้นอีกนะครับ จากเขาผมกรีดปกตินะครับ ผมกรีดปกตินี่สิอยู่ความหนาสิอยู่เหรียญ10นะครับ แต่ว่าผมสิเพิ่มความหนาขึ้นอีกนะครับ ความหนาของขี่นะครับ ความหนาของขี้นะครับ ให้มันหนาขึ้นอีกจักเหรียญบาทหนึ่งนะครับ ความหนาของอีก ตะกี้มันเหรียญ 10 นะครับ ก็บวกขึ้นอีกนะครับ เหรียญบาทนะครับ ให้มันเป็น 11 บาทนะครับ ก็หลายมื้อนะครับ เปลือกก็แข็งนะครับ 251 เดี๋ยวเบิ่งต้นต่อไปครับ ไปครับ หน้ายาวนะครับ จำไว้ว่าให้บวกความหนาเข้าไปนะครับ ความหนาของที่เขาเคยปกตินะครับ ผมกรีดปกติเหรียญ 10 นะครับ ผมสิบวกความหนาลงไปอีกเหรียญบาทหนึ่งนะครับ เป็น 11 บาทนะครับ เพื่อให้วิดรอยดำม้วนนี้นะครับ น้ำซึมลงในท่อน้ำยางนะครับ ให้วิดรอยดำนะครับ มันก็สิออกใกล้เคียงปกตินะครับ